อ้าว งานนี้ก็ทำเอาเขมรแห่ช็อกทั้งประเทศ หลังไทยจ่อตัดน้ำมันทิ้ง เจอบางจากเข้าฮุบกำทั่วเขมร ล้อมเชื้อเพลิงเขมรให้เป็นศูนย์ทำเอาต้องมุดรูซื้อน้ำมันแพงผ่านสิงคโปร์จนน่วมหนักส่อใกล้ล้มละลายแล้ว โดยมาตอนนี้เองครับก็บอกเลยว่าสถานการณ์ในเขมรนั้นก็กำลังตกที่ในภาวะหน้าสิ่วหน้าขวาน และเกิดความวิตกกังวลอย่างหนักทางเศรษฐกิจ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือในภาคพลังงาน เพราะเมื่อความมั่นคงทางเชื้อเพลิงที่เคยเป็นสายเลือดหลักเริ่มสั่นคลอน ตั้งแต่ที่ไทยได้ยกเลิกการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังประเทศกัมพูชา ที่เป็นผลจากสถานการณ์ความตึงเครียดและการปะทะกันระหว่างไทยเขมร โดยกระทรวงพลังงานของไทยได้สั่งให้บริษัทค้าพลังงานหยุดการส่งออกน้ำมันทั้งหมดไปเขมร ตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความมั่นคงด้านพลังงานและความปลอดภัยของประเทศ ซึ่งมาตรการนี้เองก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ค้าน้ำมันทุกแห่ง และมีการตรวจสอบและควบคุมการส่งออกอย่างเข้มงวด ไม่ให้มีการลักลอบส่งไปยังเขมรโดยตรงหรือผ่านประเทศที่ สาม เช่น สปป.ลาวด้วย แต่ทว่าล่าสุดครับ มันก็ได้มีการรายงานด่วนๆที่ทำเอาเขมรต้องช็อกไปกันใหญ่ เพราะตอนนี้เองไทยไม่ได้แค่ไม่ส่งให้เขมรทางตรงเท่านั้น แต่การขยายอิทธิพลของทุนพลังงานจากไทย ก็กำลังเข้าปิดล้อมเขมรไม่ให้ใช้น้ำมันจากที่อื่นใช้ด้วยเสียแล้ว เพราะล่าสุดครับเขมรก็กำลังเผชิญกับข่าวระทึกขวัญที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกคนในชาติ เมื่อบริษัทยักษ์ใหญ่ของไทยอย่างบางจาก ได้ออกมาประกาศชัยชนะในสมรภูมิธุรกิจข้ามชาติ ด้วยการเข้าฮุบกิจการที่เกี่ยวข้องกับสถานีบริการน้ำมันคาวเท็กซ์ทั่วภูมิภาค และหนึ่งในนั้นก็คือที่เขมรเช่นกัน จนทำเอาเกิดกระแสหวาดผวาในทั่วเขมร ว่าสุดท้ายพรมแดนพลังงานทั้งหมดอาจถูกปิดล้อมโดยประเทศไทยอย่างเบ็ดเสร็จแน่นอนนั่นเองครับ ซึ่งก็อ้างอิงจากเพจดัง World Forum ข่าวสารต่างประเทศได้โพสต์ไว้ว่า บางจากแถลง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ว่า บริษัทบางจากได้ประกาศซื้อหุ้นบริษัทเชฟรอนฮ่องกง สัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขยายการลงทุนพลังงานในเอเชียแปซิฟิก เพื่อเดินหน้ากลยุทธ์เติบโตสู่ตลาดต่างประเทศ โดยการซื้อกิจการครั้งนี้ครอบคลุมธุรกิจหลากหลาย ทั้งสถานีบริการน้ำมันคาวเทค สามสิบเอ็ด แห่ง ธุรกิจน้ำมันภาคอุตสาหกรรมและเรือเดินสมุทร รวมถึงคลังน้ำมันและท่าเทียบเรือด้วย ในขณะที่คาวเท็กซ์เขมรก็เพิ่งออกแถลงการวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก คาวเท็กซ์กัมพูเดียออกแถลงการระบุว่า บริษัทรับทราบรายงานข่าวล่าสุดเกี่ยวกับคาวเท็กซ์ฮ่องกงและเข้าใจว่าอาจก่อให้เกิดความสงสัยในวงกว้าง ดังนั้นบริษัทขอชี้แจงว่าการจำหน่ายธุรกิจเชฟรอนฮ่องกงให้แก่บางจาก ไม่มีผลกระทบต่อเครือข่ายคาวเท็กซ์ในประเทศกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นในด้านโครงสร้างความเป็นเจ้าของ การจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิง หรือการบริหารจัดการแบรนด์ โดยการดำเนินงานทั้งหมดยังคงเป็นไปตามปกติ และคาวเท็กซ์เขมรขอยืนยันว่าจะยังคงให้บริการลูกค้าผ่านเครือข่ายสถานีบริการมากกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ พร้อมเดินหน้าสนับสนุนชุมชนและพันธมิตรทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าต่อมาครับ เรื่องนี้เองมันก็ระเบิดดราม่าในโซเชียลเขมร ทันทีที่หลังคำแถลงก็เกิดการถกเถียงตั้งคำถามจำนวนมากในเขมร อาทิ เสียมจะตัดน้ำมันเขมรบ้าง บางคนก็บอกให้แบนน้ำมันเสียมแล้วหันไปใช้ของอเมริกา แต่ถ้าเสียมมาซื้อของอเมริกาอีก แล้วต่อไปเขมรก็ต้องขุดน้ำมันเอง ต่อมาก็มีคนบอกว่าเสียมมันร้ายกาจมากล้อมเขมร หรือว่าเราจะใช้น้ำมันจากไหนต่อไปนี้ หนีไม่พ้นเสียมต้องแบนเสียมต่อไหม บลาบลานะครับ ซึ่งก็มีเยอะมากที่ส่วนมากแล้วก็แห่สิ้นหวังนั่นแหละครับ จึงทำให้ต่อมาในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก Caltex กัมโบเดียก็แชร์บทความจากอินฟลูเขมรที่ระบุว่า ขอแชร์ในนามผู้ใช้และสนับสนุน Caltex รายหนึ่ง แบรนด์สถานีบริการน้ำมัน Caltex อยู่ภายใต้การบริหารของบริษัทแม่ Chevron Corporation สหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ Chevron ในกัมพูชาก็มีสาขาในภูมิภาคและประเทศต่างๆ อีกมากกว่า ยี่สิบ แห่ง ดังนั้น Chevron ในกัมพูชาเป็นสาขาหนึ่งที่บริหารโดยตรงจากบริษัทแม่ในอเมริกา ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแต่อย่างใด และเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่าบางจากของไทยได้ซื้อเชฟรอน นั่นเป็นเรื่องจริง แต่เป็นการซื้อเชฟรอนของฮ่องกง ไม่ใช่ของกัมพูชา ดังนั้นขออย่าได้เข้าใจผิด และขอให้สนับสนุน Caltex ต่อไปด้วยความไว้วางใจ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับเรื่องนี้เองนั้น สรุปง่ายๆเลยนะ ว่าเขมรกำลังหน้าถอดสีของจริงครับ เพราะการที่เคยประกาศกร้าวว่าอยากจะเลิกง้อน้ำมันจากไทยแล้วดิ้นรนหันไปพึ่งปั๊มแบรนด์อเมริกาแทนเนี่ย สุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องโอละพ่อ เพราะกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ของไทยเรา ดันเดินเกมเหนือชั้น บุกเข้าไปฮุบกิจการบริษัทแม่ จนคุมอำนาจจัดการไว้ได้เรียบร้อย เหมือนว่ายิ่งเขมรพยายามหนีจากอิทธิพลไทยเท่าไหร่ พอลืมตาขึ้นมาอีกที ก็ยิ่งเจอว่าโดนไทยล้อมกรอบไว้ทุกทิศทาง จนเขมรแทบจะไม่มีรูอากาศให้หายใจทางการค้า ธุรกิจพลังงานที่พวกเขาเคยไว้ใจตอนนี้ก็หนีไม่พ้นเงาของไทยเราอยู่ดีครับ แต่ทว่าเรื่องราวความน่าหงายนี้มันดันไม่ได้จบอยู่แค่การถูกกลุ่มทุนไทยเข้าไปคุมกิจการปั๊มน้ำมันเท่านั้นน่ะสิครับ แต่มันกำลังลุกลามไปกลายเป็นฝันร้ายระดับนาชาติไปแล้ว กับปัญหาค่าน้ำมันที่แพงมหาโหดจนประชาชนแทบจะรับไม่ไหว ลากให้เศรษฐกิจส่อแววพังพินาศและล่มสลายตามกันไปหมด เพราะต้นเหตุก็มาจากนโยบายคลั่งชาติที่เลือกเดินเกมผิด พยายามจะทุบหม้อข้าวตัวเองด้วยการแบนน้ำมันไทย แล้วดิ้นรนหนีไปมุดรูซุปบอกนำเข้าจากสิงคโปร์แทน แล้วบทสรุปเป็นยังไงล่ะครับ จากที่คิดว่าจะรอดและอยู่ได้ด้วยตัวเอง กลับกลายเป็นการหาเชือกมารัดคอประชาชนให้ตายไวกว่าเดิมซะงั้น เพราะก็อ้างอิงจากบทวิเคราะห์ของเพจดังอย่างคัดข่าวนะครับ เขาก็ระบุไว้อย่างน่าสนใจว่า กัมพูชาจ่ายค่าน้ำมันแพงกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในราคาน้ำมันกัมพูชา ข่าวเรื่องราคาน้ำมันในเขมรที่ค่อนข้างเงียบในสื่อทั่วไป ว่ากันตามจริงสื่อในประเทศเขาก็เน้นไปในเรื่องที่ว่าเขาหาน้ำมันทดแทนจากสิงคโปร์ได้แล้ว อย่างไรก็ดีมีสัญญาณน่าสนใจจากตัวเลขจริงเรื่องราคาขายปลีกในกัมพูชา ที่สูงกว่าตลาดภูมิภาคโดยเฉลี่ยอย่างชัดเจน ใช่แล้วระดับราคาน้ำมันในกัมพูชามีลักษณะต่างจากภูมิภาค หากเปรียบเทียบในช่วงเดียวกันนี้กับหลายประเทศทั่วโลก ราคาเบนซินและดีเซลในกัมพูชายังคงค้างอยู่ในระดับสูง แม้ราคาน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดโลกจะลดลงแล้วราว เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ชัดเจนคือราคาน้ำมันภายในประเทศกัมพูชาไม่ยอมลดลงตามราคาโลก เท่ากับว่าต้นทุนจริงของน้ำมันที่กัมพูชาเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทำไมราคาน้ำมันกัมพูชายังไม่ลด ประเด็นนี้มีปัจจัยสำคัญเชิงโครงสร้างที่หลายฝ่ายไม่ค่อยพูดถึง การพึ่งพาการนำเข้าใหม่มากขึ้น ก่อนหน้านี้กัมพูชานำเข้าน้ำมันจากไทยแลนด์เป็นหนึ่งในแหล่งหลัก แต่หลังๆมีแนวโน้มว่าไทยไม่ได้เป็นแหล่งนำเข้าหลักอีกต่อไป ปัจจุบันการนำเข้าน้ำมันของกัมพูชาพึ่งพาสิงคโปร์เป็นแหล่งใหญ่ที่สุด การนำเข้าจากเวียดนามและบางส่วนจากจีน แต่การปรับโครงสร้างระบบนำเข้านี้ไม่ง่ายเหมือนสับสวิตช์ โดยปัญหาไม่ได้มีแค่ราคาโลก แม้ว่าราคาน้ำมันดิบและผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปทั่วโลกจะลดลงประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งโลกราคาลดลงแต่ราคาขายในกัมพูชายังเท่าเดิม เพราะต้นทุนน้ำมันของกัมพูชาแพงขึ้น เหตุผลที่เป็นไปได้ประกอบด้วยค่าขนส่งระยะไกลและโลจิสติก การนำเข้าน้ำมันจากสิงคโปร์ เวียดนามหรือจีน ต้องเสียค่าขนส่งที่สูงกว่า ยิ่งกว่านั้นกัมพูชายังไม่มีพื้นที่เก็บน้ำมันมากพอ ทำให้ต้องหมุนสต็อกเร็วและจ่ายค่าธรรมเนียมที่สูงกว่า ฐานการสต็อกยังไม่พร้อม หากมีพื้นที่เก็บสำรองน้ำมันอาจซื้อได้ในราคาถูกกว่าตลาด แต่กัมพูชายังต้องพึ่งพาการสต็อกจากบริษัทภายนอก ซึ่งหมายถึงต้นทุนที่ตกอยู่กับผู้ขายมากกว่า และโครงสร้างภาษีและค่าธรรมเนียมในประเทศ แม้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีข้อมูลเปิดเผย แต่เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน ราคาหน้าปั๊มก็มักสูงกว่า สะท้อนว่ามีต้นทุนแฝงหลายชั้นที่ผู้บริโภคต้องรับผิดชอบ ดังนั้นการที่ราคาลดลงทั่วโลกแต่ไม่ลดในกัมพูชา จึงเป็นสัญญาณปัญหา ภายนอกอาจดูเหมือนเรื่องภาษา แต่ในเชิงโครงสร้างนี่คือต้นทุนที่เพิ่มขึ้น เมื่อน้ำมันโลกลดลง สิบเปอร์เซ็นต์แต่ราคาขายในประเทศยังคงเท่าเดิม นั่นหมายถึงกัมพูชากำลังจ่ายต้นทุนการนำเข้า และต้นทุนภายในสูงขึ้นกว่าเดิมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งหากย้อนกลับไปคิดถึงสถานการณ์ก่อนหน้านี้ เมื่อน้ำมันส่วนหนึ่งนำเข้าจากไทย ต้นทุนรวมอาจต่ำกว่า เพราะระยะขนส่งสั้นและระบบโลจิสติกเชื่อมโยงกันดี แต่เมื่อพึ่งพาแหล่งที่ไกลออกไป ไม่ว่าจะเป็นจากสิงคโปร์ เวียดนาม หรือจีน มันคือผลสืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงระบบนำเข้า ซึ่งไม่ค่อยถูกอธิบายอย่างเป็นทางการจากฝ่ายเขมรครับ และทำไมเรื่องนี้ไม่ปรากฏในสื่อมากนัก คำตอบหนึ่งคือกัมพูชายังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเรื่องปริมาณน้ำมันสำรองจริง ปริมาณนำเข้าจากแต่ละประเทศ และโครงสร้างต้นทุนภายใน ในขณะที่หลายประเทศในภูมิภาคเปิดเผยราคาและปริมาณนำเข้าอย่างโปร่งใส กัมพูชายังคงมีความคลุมเครือด้านข้อมูล ผลคือสื่อทั่วไปไม่ค่อยจับประเด็นนี้ แม้จะกระทบกับผู้บริโภคภายในประเทศโดยตรง แต่ทว่านี่ไม่ใช่แค่ราคา แต่คือภาพใหญ่ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราคาน้ำมันแพง แต่มันสะท้อนว่าระบบนำเข้าพลังงานของกัมพูชาเปราะบาง การพึ่งพาแหล่งเดียวไม่ได้เพียงพอ การขาดพื้นที่สำรองทำให้ต้นทุนสูง และเมื่อราคาโลกลดลง แต่ราคาในประเทศไม่ลดตาม นั่นคือต้นทุนที่ตกอยู่กับประชาชน ในภาวะที่ต้นทุนชีวิตสูงอยู่แล้ว การที่ราคาน้ำมันยังคงอยู่ในระดับสูงกว่าเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สะท้อนว่ากัมพูชาอาจกำลังจ่ายดอกเบี้ยให้กับโมเดลพลังงานใหม่ของตัวเอง ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์อาจไม่ใช่ตัวเลขเล็กสำหรับผู้บริโภครายย่อย และยิ่งย้ำคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน เมื่อพึ่งพาไทยน้อยลง ราคาโลกลดลง แต่ราคาในประเทศไม่ลดตาม ใครกำลังรับผิดชอบต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนี้ และคำถามนี้ยังคงไม่มีคำตอบในเอกสารอย่างเป็นทางการจากฝ่ายเขมรนั่นเองครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า